เอาแง่เข้าไปสองมือ นี่มันลวดมันติดไหม เออ เออเอาไปสองมือ เออฝีมือเนี่ยกอเลยกอข้างบนเลย
ก็ได้ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่อง YouTube บักภูผาฟิล์มครับ เพจ Facebook บักภูผาฟิล์มคือเก่าครับมื้อนี้ครับ มาหา มาหายังกะ
มาดักกุ้ง
<laughs> มาดักกุ้งครับว่า หากุ้งไปก้อยจังน้อยครับ ฝนก็บ่ตกดอกแรงแรงพี่น้องครับซาเจ้าของหลังนี่แหละ
พ่อ พ่อนี่แต่
โอเคได้ไปลูกนี่มีมากับลูกน้องครับมื้อนี้ครับลูกน้อง <laughs> ใส่เหี้ยให้ครับ เป็นไงครับ ได้ได้เอ่อมุงมาแปดหลังพี่น้องครับได้มุงมาแปดหลัง แปดหลังใช้เหยื่อเหยื่อก็เป็นเหยื่อ ทำอ่อนผสมกับหัวอาหาร ปลาแล้วก็กะปินะครับ
กะปิ
เออคนคนเขา
กะปิกินน้ำเขา
<laughs> คนคนเรียบร้อยครับ มัดใส่ผ้าเขียวห้อยโอเคครับเป็นไง เดี๋ยวนี้ไปใส่แล้วพยายามน้ำกันเลยนะครับมันมันบ่มันจะได้ก้อยบ่
ชีวิตสักตัวไปไหน
เออมีแต่ตัวบ่เอาโอเคครับโอเคครับ
ไปกันเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ลงไปลงไปดักเอาวางไว้อันหนึ่ง ถอดเกือบถอดเกือบ
พ่อชวนลงไปกันด้วย น้ำลึก
อ่าเออบอลึกดอกยางลงไป เอาจับให้ไป
ไป
เดี๋ยวลงไป
อีกแต่
เลือกบ่เดี๋ยว
อีกบ่ อีกแต่
ลงมาอีกลงอีก
อีกอีกแต่
อีกอีกอีกไป
ไป
อีกอีก โอเควางละ วางลงค่อยๆ โอเค อ้าวมันก็อยู่สูงเถอะนะ
ไปยัง
เดี๋ยวก็ขยับลงไปอีกก็ได้ ย่างได้บ่มันเปียกลูกเออเดี๋ยว อ๋อมันเห็นมุงว่ะ เออโอ้มุงนี้มันตื่นๆเลยลูก ลงไปอีกเออ ที่ตื่นๆนี่แหละ
หาบ่เห็นเด้อพ่อ
<laughs>
หาบ่เห็นเด้อ
ยังอยู่ไม่เห็น โอ้ยว่าไปนะ ไปอีกอันหนึ่ง
อีกอันนึงว่า
ไป
มองได้แต่
ไหนพูนพูน มือได้ไหมใกล้ๆกันเลยไหมลูก ห่างๆกันจังหน่อย นี่มองมือพอเลย เอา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 ติดน้ำถอดเกือบ
พาลงไปแล้วบ่
ไปมา ถอดเกือบ
โอเค
โอเค <laughs> เรียกว่า <laughs> ขีดตมขึ้นหลายเถอะเอาวางลง
อือหือมีแต่ขี้ตม
อืม นี่แต่ขีดตม
มีแต่ขี้ตมไม่เหลืออะไรเลย
มีแต่ขีดตมดิล้าวอีกว่ะ
ไม่เหลืออะไรเลย
เอาไป
ไป
เออโอ้น้ำน้ำ เดี๋ยวไปล้อยาน้ำกันเลยพี่น้องครับ มืออื่นเศร้าพุ่นละ โอเคนะครับ ทำละทำละเสร็จพอดีแปดหลังครับ เบื้องยังไหนมันจะเป็นมันจะหมานบ่ครับไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวครับตอนสวัสดีตอนเช้าพี่น้องครับรอลูกน้องตื่นครับ <laughs> โมงหนึ่ง ฝนตกเบิดคืนพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังสิ ลิ้นลิ้นอยู่นี่ครับ
พ่อมา
มารู้ว่ามันนี่ถือบ่ถือเด้อพี่น้องครับฝนลิ้นโพด ลิ้นเบิดมือเบิดเว้นเลย เบิดคืนเบิดคืนนี่ครับ
เฮ้ย เฮ้ยพ่อ
หื
ยังเห็นอยู่
เออเห็นดูลงไปเอาลงไหนบ่ เดี๋ยวยามเบิ้งให้เบิ้งจากหลังพี่น้องครับฝนเป็นช่วงสีลิ้นเนาะ จังไหนกันเลย เดี๋ยวไปรุ่นไปหมานไปเบิ้งน้ำกันสิได้ก่อยบ่เดี๋ยวพอลงไปเองมันเล็กลูก จะมีบ่ครับโอ้ย
เดี๋ยว
เอ้ย
พ่ออยากเบิ่ง้
โอ ย
บ่มีสักตัว
เป็นแต่ได้ก่อยบ่พี่น้อง
เบิ่งดิ มีตัวออกน้ำ
มีอยู่ครับสามสี่ตัวอ่ะ
ออกไป
<laughs> เดี๋ยวไปยามไปรุ่น
เอาใส่เอาใส่เอาใส่ลงไปก่อน
โอเคโอเคโอเค
เอาใส่ลงไปเอาใส่ลงไปในน้ำก่อน
อ่ะอ่ะ
พรุ่งนี้ค่อยว่าเอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขา
เอาเก็บเลยครับเดี๋ยวไปไปรุ่นไปหมาน้ำกันเลยพี่น้อง
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เขาพรุ่งนี้เขา
เดี๋ยวไปล้อรุ่นเลยนะครับแล้วไปเก็บน้ำกัน
พรุ่งนี้เขาพรุ่งนี้เขาลองวัดเอาเบิง
ไปไป
โอ้โหพ่อเดินว่าได้เลยน้ำเขา
<laughs> เอาพี่น้องสรุป เบิ้งว่าจะได้ก้อยบ่พี่น้อง มีอยู่สองอย่างสองเคสพี่น้องกุ้งตาย เป็นอย่างคือตายเหตุผลคือตาย
อันนี้ตายบ่ อันนี้ตายบ่ครับพ่อ
ปกติผมใส่บ่เคยตายเลยเทียครับ
พ่อครับอันนี้ตายบ่
ตาย
อันนี้ตายบ่
เป็นน้ำฝนตกหรือว่าเป็นน้ำ
น้ำคุณ
สระ น้ำมันขุ่น เห็นบ่ว่า
แม่ครับ
เออ
พ่อตัวนี้ตาย
บอกฟังอีกอีกมื้อนี้บ่ตายครับอันนี้เลือกเอาที่บ่ตายเออมันเป็นน้ำหยัง เออบ่เคยเห็นกุ้งตายครับ
พ่ออันนี้ตายบ่
ตายบ้างบ่ตายบ้างฝนตกหรือเปล่าเมื่อคืนฝนตกเบิดคืนเลยฝนลิ้นครับ
ฝนแรง
ว่าหนาแมน
ฝนตกแรง
อาจจะเป็นน้ำดินมันไอ้น้ำมันขุ่นนะครับ อืม
น่าจะบ่ใส่เนาะ
<laughs> แปลกๆครับเอ้าได้ก้อยอยู่ครับพี่น้องครับ
แปลกเกิน บางตัวก็บ่ตายบางตัวก็ตายอ่ะ
โอ้ได้ก้อยได้ก้อยครับ เออได้ก้อยได้ก้อย
มันเป็นหยัง
ก้อยเศร้าพี่น้องไป
พ่อมันเป็นหยังอ่ะหรือว่ามันบ่ชอบพ่อ
ไปแซ่บๆน้ำกันได้พี่น้องครับ <laughs> เอาสวัสดีครับผู้หาสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
นิว